มาเรื่องแล้วครับพี่น้อง สัญญาณแปลกๆ เกิดขึ้นที่พนมเปญแล้วครับ ในขณะที่ฮุนมาเนตกำลังเจอมรสุมรุมเร้า ทั้งปัญหาเศรษฐกิจและม็อบที่เริ่มจุดติด จู่ๆพยัคฆ์ซุ่มอย่างสมเด็จเตียบัญ ผู้ที่คุมอำนาจกองทัพตัวจริง กลับโผล่ไปเยือนลาว หลายคนตั้งข้อสังเกตว่า นี่ไม่ใช่แค่การไปเยี่ยมเพื่อนบ้านธรรมดาครับ เพราะลาวตอนนี้ถูกมองว่าเป็นฐานที่มั่นของรัสเซีย และเป็นหลังบ้านของเวียดนาม การขยับตัวของเตียบันในจังหวะที่ตระกูลฮุนกำลังอ่อนแอที่สุด กำลังถูกสงสัยว่านี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของดีลลับบางอย่าง จีนกำลังจะเลือกข้างใหม่หรือไม่ รัสเซียกำลังจะเข้ามามีบทบาทหรือเปล่า และนี่จะเป็นสัญญาณเตือนถึงจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ของระบอบฮุน เรื่องราวเบื้องลึกที่นักวิเคราะห์ทั่วโลกกำลังจับตามอง เดี๋ยวคลิปนี้สันติจะพาไปดูข้อมูลกันครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับ เพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับ คือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add ไลน์มาได้ที่ แอท คิม พร็อพเพอร์ตี้ ไลฟ์ นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Property Expert Live ที่จะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอสังหา ถ้าคุณรักอสังหา เราคือเพื่อนกัน พบกับผมสันติ เป็นพนักงานใหม่ของ Kim Property และเป็นลูกน้องอาจารย์ปุง ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่องการเมืองข้างบ้านเรา ที่กำลังมีกลิ่นตุตุ และอาจส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของภูมิภาคเราโดยตรงครับ จากคลิปที่แล้วที่เราคุยกันว่าฮุนมาเนตกำลังเจอมรสุมหนัก ทั้งเศรษฐกิจพัง โรงงานเจ๊ง จนภาพลักษณ์ผู้นำเข้มแข็งเริ่มสั่นคลอน แต่ในความวุ่นวายนั้น มีหลายคนตั้งข้อสังเกตถึงความนิ่งของเตียบัน อดีตรัฐมนตรีกลาโหม ผู้ทรงอิทธิพลคนนี้แหละครับ ที่วงในเขารู้กันว่าคือของจริง เขาคือคนไทยเกาะกง พูดไทยชัดแจ๋ว แต่มีบารมีในกองทัพสูงมาก ว่ากันว่าเขาคือคนที่กุมความลับเรื่องฐานทัพเรือเรียมที่จีนมาสร้างไว้ และล่าสุดแทนที่เขาจะออกมาช่วยพยุงสถานการณ์ให้ฮุนมาเนตกลับมีรายงานว่าเขาบินไปเวียงจันทร์ครับ ไปในจังหวะแบบนี้ทำให้นักวิเคราะห์หลายฝ่าย เริ่มตั้งคำถามว่านี่คือการเดินหมากเพื่อเตรียมรับมือกับความเปลี่ยนแปลงบางอย่างหรือไม่ ประเด็นที่หนึ่งพยัคฆ์ซุ่มเตียบัน ทำไมคนถึงจับตามองคนนี้เป็นพิเศษ ว่ากันว่าในโครงสร้างอำนาจกัมพูชา แม้ฮุนเซนจะคุมการเมือง แต่คนที่คุมปืนตัวจริงอาจจะเป็นเตียบันครับ ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา มีข้อมูลระบุว่าเตียบันคือคนที่จีนให้ความไว้วางใจอย่างมากในดีลทางทหาร มีกระแสข่าวลือเรื่องความขัดแย้งภายในมาตลอด แต่เขาก็นิ่งเงียบ จนกระทั่งวันนี้ วันที่ผู้นำเบอร์หนึ่งดูเหมือนจะคุมสถานการณ์ไม่อยู่ การขยับตัวครั้งนี้มันน่าสนใจตรงที่ว่า เขาไปเพื่อช่วย หรือไปเพื่อทางเลือกอื่น มีคนตั้งข้อสังเกตว่า การที่เขาไม่ออกมาปกป้องฮุนมาเนตแบบสุดตัว แต่กลับเลือกที่จะเดินสายพบปะผู้นำต่างประเทศ อาจจะเป็นสัญญาณถึงความพร้อมในการดูแลสถานการณ์ หากเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น มีนักวิเคราะห์ทางทหารมองว่า รากฐานอำนาจของเตียบันนั้นอย่างรากลึกกว่าที่เราคิดครับ เขาไม่ได้เป็นแค่อดีตรัฐมนตรีกลาโหม เขาคือสัญลักษณ์ของกองทัพกัมพูชามายาวนานกว่า สี่สิบ ปีนายพลระดับสูงส่วนใหญ่เติบโตมาใต้ปีกของเขา ในขณะที่ฮุนมาเนตเพิ่งเข้ามาจับงานกองทัพได้ไม่นาน หากเกิดสถานการณ์วัดใจขึ้นมาจริงๆ คำถามที่น่าสนใจคือ ปลายกระบอกปืนจะหันไปทางไหน ระหว่างลูกพี่เก่าที่เคารพรัก กับผู้นำรุ่นลูกที่ยังพิสูจน์ตัวเองไม่ได้
ประเด็นที่สองปริศนาเวียงจันทร์แล้วทำไมต้องเป็นลาวครับ ลาวในตอนนี้มีความสำคัญในเชิงยุทธศาสตร์มากครับ เพราะถูกมองว่าเป็นฐานที่มั่นของรัสเซีย และเป็นพันธมิตรที่แนบแน่นกับเวียดนาม การไปเยือนครั้งนี้มีการวิเคราะห์กันว่า อาจจะเป็นการไปหาหลักประกันบางอย่าง สมมุติว่าถ้าจีนเริ่มลังเลในตัวฮุนเซน เป็นไปได้ไหมว่าเตียบันกำลังมองหาพันธมิตรสำรองอย่างรัสเซีย หรืออาจจะเป็นการไปพูดคุยกับขั้วจีนรัสเซีย ผ่านลาว เพื่อยืนยันว่ากองทัพยังคุมสถานการณ์ได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับรัฐบาลพนมเปญ นี่เป็นประเด็นที่น่าคิดครับว่าอำนาจการเจรจาที่แท้จริง อาจจะไม่ได้อยู่ที่ทำเนียบรัฐบาล แต่อยู่ที่ใครก็ตามที่ถืออาวุธ และมีสายสัมพันธ์กับมหาอำนาจ ประเด็นที่ สาม จีนเลือกใคร มาถึงปมที่ซับซ้อนที่สุด แล้วท่าทีของจีนล่ะครับ นักยุทธศาสตร์มองว่าจีนมักจะไม่เอาไข่ใส่ตะกร้าใบเดียว ฮุนเซนเริ่มถูกมองว่าเป็นภาระจากปัญหาต่างๆที่รุมเร้า นโรดมอาจจะเป็นตัวเลือกในแง่ของความชอบธรรม แต่เตียบันหลายฝ่ายมองว่านี่คือตัวเลือกสาย hard power ที่จีนอุ่นใจกว่า หากต้องการรักษาฐานทัพเรือเรียมและความมั่นคง การที่จีนนิ่งเฉยปล่อยให้มีข่าวลือหรือการเคลื่อนไหวแบบนี้ อาจจะตีความได้ว่าเป็นสัญญาณไฟเขียว ให้มีการจัดระเบียบอำนาจใหม่ อันนี้ต้องติดตามกันยาวๆครับ อีกประเด็นคือเรื่องความน่าเชื่อถือในสายตาจีนครับ ตระกูลฮุนเนี่ยมีพัวพันกับธุรกิจสีเทาและแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ซึ่งเป็นสิ่งที่จีนและโลกกำลังกวาดล้าง ในขณะที่สายทหารของเตียบันดูมีภาพลักษณ์ที่เน้นเรื่องความมั่นคงและยุทธศาสตร์มากกว่า ฉะนั้นจีนอาจจะมองว่าการร่วมมือกับสายทหารโดยตรงปลอดภัยและคุมง่ายกว่าการดีลกับนักการเมืองที่มีแผลเหวอะหวะครับ ประเด็นที่ สี่ ลาวขยับเพื่อกดดัน เชื่อมโยงกับกระแสข่าวเรื่องลาวเสริมกำลังชายแดน มีมุมมองที่น่าสนใจว่า นี่อาจจะไม่ใช่การเตรียมรบจริง ๆ ครับ แต่นักวิเคราะห์มองว่ามันอาจจะเป็นการส่งสัญญาณจากขั้วอำนาจเก่า ได้แก่เวียดนาม ลาว รัสเซีย เพื่อกดดันฮุนเซนไกลๆ และในขณะเดียวกันก็เหมือนเป็นการปูทางให้เตียบัน เข้ามามีบทบาทในฐานะผู้เจรจา ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าฮุนมาเน็ตคุยไม่รู้เรื่อง แต่พอป๋าเตียไปคุย สถานการณ์กลับคลี่คลาย ภาพที่ออกมาจะเป็นอย่างไร มันจะยิ่งตอกย้ำบารมีของใครให้เด่นชัดขึ้นในสายตาประชาชน และกองทัพว่าใครคือผู้นำที่คู่ควร ลองกางแผนที่ดูสิครับถ้าสมมุติว่า ลาว เวียดนาม และสายเตียบันจับมือกันจริง ๆ ฮุนเซนจะตกอยู่ในวงล้อมทันที ทิศตะวันออกติดเวียดนาม ทิศเหนือติดลาว ทิศตะวันตกติดไทย ทิศใต้ติดทะเลที่เวียดนามคุมน่านน้ำ นี่คือสถานะจนกระดานทางภูมิรัฐศาสตร์ครับ การที่เตียบันไปโผล่ที่ลาว อาจจะเป็นการส่งสัญญาณครั้งสุดท้ายว่า คุณไม่มีทางหนีแล้ว ต้องมาคุยกันดีๆ
ปัจจัยเรื่องปากท้องกองทัพก็สำคัญไม่แพ้กันครับ เมื่อเศรษฐกิจกัมพูชาดิ่งเหว งบประมาณแผ่นดินเริ่มมีปัญหา ข่าวลือเรื่องการค้างจ่ายเบี้ยเลี้ยงทหารมีมาเรื่อยๆ ในประวัติศาสตร์โลก ผู้นำที่ปล่อยให้ทหารไส้แห้ง มักจะจบไม่สวยครับ และถ้าจะมีใครสักคนหนึ่งที่สามารถการันตีสวัสดิการและความอยู่รอดของกองทัพได้ คนคนนั้นไม่ใช่ฮุนมาเน่ที่กำลังวุ่นวายแก้ข่าวรายวัน แต่อาจจะเป็นผู้มากบารมีที่นั่งคุมทรัพยากรอยู่เงียบๆ กองทัพกัมพูชาตอนนี้ไม่ได้เป็นเอกภาพเหมือนก่อนครับ มีการแบ่งสายกันระหว่างสายฮุนเซน และสายเตียบัน ยิ่งเมื่อเศรษฐกิจมีปัญหา งบประมาณทหารได้รับผลกระทบ ทหารชั้นผู้น้อยก็ย่อมมองหาเจ้านายที่พึ่งพาได้จริง คำถามคือ ระหว่างผู้นำรุ่นใหม่ที่เติบโตมาแบบสุขสบาย กับนายทหารเก่าแก่ที่ร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่กันมา ใครจะครองใจกองทัพได้มากกว่ากัน และตัวละครที่มองข้ามไม่ได้คือ เวียดนามครับ ถึงแม้เตียบันจะมีเชื้อสายไทย แต่เขาก็มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับเวียดนามมาอย่างยาวนาน ในขณะที่เวียดนามกำลังมีปัญหากับฮุนเซน เรื่องคลองฟูนัน จึงมีความเป็นไปได้ว่าเวียดนามอาจจะมองหาตัวเลือกใหม่ที่คุยง่ายกว่า หากขั้วอำนาจเปลี่ยนมือหรือมีการคานอำนาจเกิดขึ้น ดีลต่างๆ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้เสมอครับ แล้วสำหรับไทยเราล่ะครับ นักรัฐศาสตร์หลายท่านมองว่า การมีเพื่อนบ้านที่มีผู้นำเป็นทหารอาชีพ และพูดคุยรู้เรื่อง อาจจะดีกว่าการมีผู้นำที่ชอบปลุกกระแสชาตินิยม มาโจมตีเราเพื่อหวังผลทางการเมืองครับ เตียบันเป็นคนเกาะกง มีเชื้อสายไทย พูดไทยได้ และเข้าใจวัฒนธรรมไทยดี หากขั้วอำนาจเปลี่ยนมือมาทางนี้จริง ๆ แล้ว อาจจะเป็นผลดีต่อความสัมพันธ์ชายแดนและการค้าขาย มากกว่าระบอบปัจจุบันที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ จากภาพทั้งหมดนี้ หากสถานการณ์ยังบานปลาย และฮุนเซนยังดืนดัน บวกกับปัจจัยแทรกซ้อนจากสหรัฐ ที่อาจสนับสนุนฝ่ายตรงข้าม และจีนรัสเซียที่ต้องการรักษาฐานที่มั่น กัมพูชาอาจจะกลายเป็นพื้นที่งัดข้อของมหาอำนาจ ซึ่งนั่นหมายถึงความเสียหายที่ประเมินค่าไม่ได้ การขยับตัวของเตียบันในครั้งนี้ จึงถูกมองว่าเป็นสัญญาณเตือนครั้งสำคัญ หรืออาจจะเป็นระฆังยกสุดท้ายที่บอกว่า เวลาของระบอบเดิมกำลังจะหมดลง นี่คือสิ่งที่พวกเราต้องจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดครับ สรุปประเด็นที่น่าจับตามองครับ หนึ่ง. พยัคฆ์ขยับ เตียบันเดินสายเยือนลาวในจังหวะที่การเมืองภายในกัมพูชากำลังอ่อนไหว สอง. ถิ่นรัสเซีย ลาวถูกมองว่าเป็นจุดเชื่อมโยงกับรัสเซียและเวียดนาม ซึ่งอาจนำไปสู่การหาพันธมิตรขั้วใหม่ สาม. ท่าทีจีน จีนอาจกำลังประเมินสถานการณ์และมองหาตัวเลือกที่มั่นคงที่สุดสำหรับผลประโยชน์ของตนเอง สี่. อนาคตระบอบฮุนคุมสถานการณ์ไม่อยู่ อาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งใหญ่ หรือแม้แต่ความวุ่นวายที่รุนแรงขึ้น ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา แอดมาที่ ไลน์ แอท ไซน์ คิม Property Life ใครมาจากคลิปนี้ แคปหน้าจอตอนนี้ให้แอดมินแล้วขอส่วนลดพิเศษได้เลย สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า ถือได้นานกว่าก็รวยก่อน สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับ เพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับ คือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้างเศรษฐกิจไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ แอท คิม พร็อพเพอร์ตี้ ไลฟ์ นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ